เป็นพระค่าของพระของมันจักเลย
อืมครับ
เออ ค่าของพระอยู่วันใดมันเป็นอยู่วันใดสิจักอย่างวันมันจักค่าของพระ ค่าของคนว่าจำขนาดนี้บ่แม่นธรรมดาได้
ค่าของพระค่าของคน
ค่าของพระค่าของคนเว้ยแต่บูจักค่าของคนมันก็สิเกิดมามันก็ทำควายเลยเพราะว่า มันสิฮู้จักค่ามันนี่มีแต่เขาไปสลากไถตอนแหละมันว่าแม่นของเพิ่นเด้ เออจะว่าจังไดแต่มันฮู้จักคุณค่าของมัน
<laughs> ครับ
เกิดขึ้นมาซื่อๆนี่นะ ค่าของคนคือกันเกิดมาซื่อๆบ่มีค่า ต้องมีค่าแล้วบัดนี้ก็โอ้ยมีค่ามีราคาตัวบัดนี้ ทำให้เกิดคุณค่าคุณราคาขึ้นมาแล้วเว้ย อยู่ไสล่ะบัดนี้โว้ยสำบายเนี่ยขาไปห่างเซยเลยเพราะว่าเป็นอย่างโหยคนรู้จักค่าของค่อยแล้วค่อยได้ของข้าแล้ว โอ้ยคนมีเงินมีคำมันก็โว้ยไปสิไปเดือดร้อน อืม หาเงินมาใส่เลยกระเป๋าเต็มกระเป๋าอื้อตื้อ ใส่ก็บ่เบิดได้ยังไดอีกบัดนี้ เออ
อืม
นี่ราคาของคนสำบายแล้วบัดนี้มันสิไปเดือดร้อนน้ำเจ้าตีไปเฮ็ดอันนั้นเด้อไปเฮ็ดอันนี้เด้อข้อยจะไปข้อยก็ไปข้อยบ่จะไปข้อยก็บ่ไปข้อยมีแล้ว <laughs> นะ ค่าของคนอยู่ที่ผลของงานเขายังว่าอยู่ดี มีเงินมีเงินมีงานบันดาลสุข ไม่มีเงินไม่มีงานบันดาลทุกข์ลองแม่ ลองแม่ ผู้ลิมิตเจ้าอยากได้หยัง เด้อในโลกอันนี้เจ้าอยากได้หยัง ถามว่าเจ้าอยากได้หยัง
เอาไว้
สวรรค์ก็มีนิพพานก็มี
เอานิพพานครับ <laughs> เอานิพพานครับขอ
นรกก็มี เออ นิพพานก็ต้องรู้จักทางไปนิพพานยังถือ อยากไปนิพพานก็รู้จักทางนิพพานกันแล้วแม่ทนแล้ว หลงทาง ต้องแม่ คันบ่รู้จักทางนิพพานก็ต้องรู้จักทางนิพพานต้องต้องหยังบัดนี้ ต้องศึกษาตัวมันยังถือ เด้อ ไผเคยไปแล้ว นิพพานอยู่บ่อนใดเขาจังใดไปจังใดออกจังใดโหยต้องได้ศึกษา น่าน่า โอ้ยข่อยจะไปนิพพานข่อยสิไปนิพพานในเลี้ยวแม่ตอนนั้นไปก็บ่ถือ ลงทางกลับขึ้นไปขึ้นมาคือเก่านั่นแหละโอ้ยเครือเขาหลงเขาหลงตายแม่มันตัวตอนเจ้าของหลงมันจะไปเขาหยัง เขาไม่ได้หลงเลย
เจ้าของเป็นคนหลงเนาะ
เจ้าของเป็นคนหลงเขาไม่ได้หลงนี่ เขาคือไผเนี่ย เขาคือคนอื่นหรือเขาคือตัวของเฮาเลยวันนี้
อืม
ไปเขาไปนั่งหัวรถ บินบาทก็บ่ไปบินคือกัน
อืมครับอ่า
เพราะว่าโยมเขาว่าเห็นได้ถึงว่าให้หลวงพ่อ ขันมาอยู่น้ำผมลูกผมเราบ่ต้องมีรถไปอยู่ได้ไปส่งฮอดไปบินบาทก็ได้ ขันเมื่อยก็บ่ต้องผมบ่ต้องมา แต่ว่าให้ลงศาลา
อืมครับ
ให้ลงศาลา
<chuckles>
ลงมาศาลาโลดบ่มีปัญหาคันบ่ไปลงผมคันลงผมคันมันเป็นนั่นนั่นนี่ผมก็สิไปตาม ถ้ามันเป็นป่วยเป็นบ่ป่วยถ้ามันบ่มีปัญหาหยังลงศาลาเออเฮา เป็นปกติถ้าเป็นบ่ยาก บ่ให้มาตาม มาตามมันทุกข์มันยากเขา
อืม
ไว้เขาเฮ็ดหน้าเขาแห้งแล้วเขาจะมาส่ง พอมาส่งแล้วจักหนึ่งจักผงขออาหารนี่มาให้เรียบร้อยแล้วฮอดวัดแล้วเจ้าของก็สิมานอนอ้าปาก อยู่มันก็บ่เป็นทาหรือมันโง่โพด เออ เอาเปรียบเขาโพดก็ได้หรือว่าจังไดย่อมว่า
อืม ครับผม
เออมาส่งฮอดวัดแล้วก็ห้วยก็ต้องกระตือรือร้นนะแม่เจ้าของก็ได้ เออจังซั่น
อืม
มันจะมีความเมตตาต่อกันนั่นน่ะโว้ยมีความเมตตาต่อกันเลยเว้ย เพิ่นก็เห็นใจโตโตก็เห็นใจเพิ่นมันก็อยู่นำกันได้เลยเว้ย อันนี้เพิ่น เห็นใจโตละโตละเฉยๆอยู่นี่บ่เห็นใจเพิ่นมันสิเป็นไปบ่ล่ะเขาผู้เมียกับเมียกับห้วยผัวก็เตะเอาตนแล้วเขาเป็นผัวก็ห้วยกับเมียมันก็ห้วยมึงสิสแตกเขาบ่แล้วมึงสิแตก
อืม
ทีสันตุวันนี้มันก็เมื่อยเฮ็ดแล้ว
อืม อืม
เป็นจังซั่นแล้ว แต่นั่นคันคันพร้อมกันแล้วผัวกับพร้อมเมียเมียกับพร้อมผัวแล้วห้วยพระกับพร้อมโยมโยมกับพร้อมพระห้วยมันก็เจริญตัววัด
อืมครับ
เออหาความเจริญได้แล้ว คันบ่พร้อมกันเลยเว้ยพระก็บ่เจริญโยมโยมก็บ่เจริญพระแล้วก็ไปคนละทางตัว โยมก็บ่อันเมียก็บ่เจริญผัวผัวก็บ่เจริญเมียก็ไปคนละทางเถอะเข้าปากันเนี่ยเข้าคนตัวเออ
อืม
พากันเฮ็ดขึ้นสร้างรู้ไปไสก็บ่ได้ไปไสก็บ่มีก็พากันปาเฮา หลวงพ่อสุธรรมมันเว้านิทาน เว้านิทาน บุญ บุญหรือบาป นี่เอาอีนางเนี่ยมันตะเกา แต่สมัยเกิดขึ้นมาจักชาติใดบ่รู้จักละเออ เขาไปทำวัดเขาไปวัดเขาไปเฮ็ดต้นเฮ็ดกันเฮ็ดลั่นมันนี่นะเออเขาไปแล้วเพิ่นเพิ่นก็ไปเห็นเขาสาวไปหาคุยสาวไปเห็นสาวแล้วเพิ่นก็อยากไปน้ำเขาอืม ไปแล้วเขาก็เอออ้ายมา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 เฮ็ดบุญน้ำกันเฮ็ดต้นน้ำกันเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลน้ำกันเห็นแล้วไปอนุโมทนาน้ำเขา เออจกบาทนึงเงินก็ได้เขาก็ออกกันอันอันนั้นแล้วก็ได้ได้คนละบาทสองบาทเป็นเป็นต้นเป็นการขึ้นมาแล้ว อนุโมทนาไปน้ำกันปรารถนาน้ำกันน้องเฮาเนาะเนี่ยไปชาติใดก็พอกันแหละไปแล้วบัดเออต่อกันไปก็ไปแต่ที่เดียวมาแล้วก็แล้วเลยเที่ยไม่ก็บ่เฮ็ดต่อเขาก็เฮ็ดต่อของเขาตามธรรมชาติของเขาเขาเฮ็ดอยู่ตลอด บัดเกิดมาชาตินี้ก็มาพ้อกันก็มักกันแหละบัดนี้พวกความสัญญาเด้ เออความอันเว้ากันนั่นเด้บุญกุศลเด้อันนี้ว่ามันบ่แม่นด้วยบังเอิญได้ คันว่าบังเอิญมันบ่มีได้ในโลกอันนี้ มีแต่เขาเว้าเอาซื่อๆนี่คนโลกคนเว้าเอา เขาว่าบังเอิญ ถ้าตามที่จริงแล้วมันมันบ่มีบังเอิญ คันบ่เฮ็ดมันแล้วเนาะได้ มันสิบังเอิญมามาพบมาเห็นนี่ก็ยังบ่มี สิไปเว้าว่าบังเอิญ เนี่ยท่านพระพุทธเจ้าบอกว่ากรรม กรรมมันมาฮอดกันแล้ว ผู้ใดทำกรรมอันใดไว้กรรมนั้นก็จะตอบสนองกรรมดีหรือกรรมชั่วมันก็สิมาหากัน ให้โลกเขาเอิ้น ดวงดวงมาพบดวงมาพ้อเออให้โลกเขาเอิ้นว่าดวง พระพุทธเจ้าเอิ้นว่าผลของกรรมผลของบาปของบุญมันมาหากัน บ่บ่คือกันได้ดวงกับกรรมกรรมก็ได้ แต่ว่ามันไปทางเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าบ่บ่คือกันซื่อๆ แต่ว่าผลลัพธ์ผลความความตั้งใจก็บ่คือกันดวงนี้แล้วแต่มันสิดวงมาฮอดบางคนนอนอยู่ก็มี ให้มันดวงมาแล้วคันดวงบ่มากูเฮ็ดสิตายก็บ่ได้เพิ่นว่าเออ ซื้อหวยลอตเตอรี่เบิดปีก็บ่ถูกน่ะเพิ่นเว้าดวงมันบ่มีเพิ่นว่า ผู้ดวงเขามีแล้วได้โลดเพิ่นว่าจังซั่นแหละ เอิ้นดวงทั้งโลกทั้งทั้งธรรมพระพุทธเจ้าเอิ้นผลของบาปของบุญ มีบาปมีบุญ แล้วก็มาซานี่มันก็มาเห็นหน้ากันมันก็เอากันแหละบัดนี้ เออเอากัน ว่าเขามีบุญมีกุศล พออยู่พอกินแต่เก่ามีเงินมีคำ บัดมาเอากันแล้วอานิสงส์ของบาปของผัวมันบ่มีบ่มีบุญ มีแต่บาปบ่เคยสร้างบุญจักสร้างกุศลไว้จักเที่ย นี่เลยสมบัติว่าของที่มีอยู่ อันนี้ มันแพ้บาปด้วยบุญนี่ คันสิเฮ็ดบุญมันมันมาน้ำเมียว่าซั่นว่าเมียมีบุญสิไปเลี้ยงผัวบ่ได้ ผัวมีบุญสิมาเลี้ยงเมียก็บ่ได้ มันเป็นจังได๋มา เมื่อก็ลองจ่องใจกดจอยขี้เล็บไฟเข้าไปแล้วบัดนี้ก็แนวอยู่แนวกินตะเกาก็หลายบัดนี้เอาไปมากก็น้อยเขาน้อยเขาก็หมดไปหมดไปแล้วโอ้ยเฒ่าก็หาเนี่ยกูพอกินหานี่ก็พอกินเข้าไปเลยห้อยเฒ่าเฮ็ดได้ไดสั่นห้อยมาปากันไปทางเฮาซั่นว่ามาผัวก็ว่าไม่เป็นน้ำเมียเมียก็ว่าเป็นน้ำผัวมาปากันซั่นเฮาซั่นก็ปากันนั่นบัด เราก็ยังสัญญากันไว้ว่าถ้าปากันแล้วถ้าไผรวย ไผมีอันจะกินก็ซอยกันแน่มันทุกข์ทุกข์งยากลำบาก เอาแหละปากันแหละพวกกับปาเมียกับปาไปคนละทางแบ่งสมบัติกันไปคนละทางเลย พอไปแล้วบัดนี้ไอ้ผัวมันเคยทำบุญมาไปเฮ็ดงานบ่อนนั่นก็ได้จักมือสองมือแล้วก็ขี้คร้านนอนเว้นเอาไปเอามาแล้วหมด เขาก็ไล่หนีจากงานงาน เงินเก่าก็บ่มี เงินใหม่ก็เกิดขึ้นมากก็บ่ได้หวยมันหมดเขาหมดเขาตัวบ่น่ะเอามาได้ขอทานทั้งผัว ไปขอทานกินเอาเออได้กินเออพอได้กินเนี่ย
อืม
ไอ้เจ้าเมียบัดเมียป้าไปแล้วแล้วก็ ไปหางานทำคือกัน ไปฮอดบ้านเศรษฐีเขาก็เลยติดป้ายประกาศไว้รับแม่บ้าน ก็ไปสมัครได้เลยเราโอ้ยสมัครเศรษฐีเมียเศรษฐีแล้วก็ไว้เฮ็ดคือของเจ้าของนี่
อืม
เนี่ยคนมีบุญได้ฟังว่าเฮ็ดคือของเจ้าของ คันคนมีบุญนั่นคันคนมีบาปเฮ็ดแต่พอแล้วมือ คันคนมีบุญนี่เฮ็ดคือของเจ้าของนี่ เฮ็ดนี่ได้ย่านมันเสียหายย่านมันได้สังดูแลบัดกวดทุนทางอย่างดีไปโธ่ อยู่ไปอยู่มาได้สองสามเดือนเมียเศรษฐีตายบัดนี้เอาเสียบัดนี้ <laughs> พอเมียเศรษฐีตายแล้วหลงไหวเมียเศรษฐีจักสิได้ตายจักสิไปหาไสเศรษฐีแล้ววะ
อืม
หอยไตคนใส่นี่แล้วมันดีมันดูแลทรัพย์สินหอยเฮา ก็มาคนอื่นมากจักสิมาผ่านของเฮาก็ว่าแม่นจักสิมาจังใดเฮาก็บ่ฮู้จักแต่ว่านี่มันเห็นแล้วว่าอีอันนี้มันดี ห่วยอย่านะความสุขของเฮานะซั่นน่ะเอาอีอันนี้เป็นเมียซะนั่นน่ะโอ้ยเป็นเมียเศรษฐีได้อยู่บ่อยู่ไม่ธรรมดาได้บุญของคนเขาเออ
อืม
ไอ้บัดนี้ได้เป็นเมียเศรษฐีแล้วแล้วก็ห้อยแต่งตัวไอ้หยังทาแป้งทาหยังโว้ยใส่ เพชรใส่พลอยก็บ่งามเลยบัดนี้ปะโธ่ ลืม บัดนี้เว้าเว้าถึงเจ้าผัวบัดนี้เจ้าผัวเพิ่นก็มาเลยบัด ก็ไปสอบหาทานบ่อนนั่นบ่อนนี่ขอไปผ่านมาทางบ้านเมียพอดี เมียบ่เบิ่งป้าโธ่ผัวของตัวนี่มันสุขมันทุกข์ปัญญาปานนี้ตัวจะได้มาขอทานกินป้า โธ่ มันก็ปานนี้ตัวซั่นว่าอืมเอายังบ่ทันได้ลืมคมคมเว้า ยังบ่ทันได้ลืมคมเว้า เท่านี้เจ้าจะฟ้าไปอยู่อยู่นี่ซื่อกันจนว่ามา มาแล้วเลย อยู่แล้ว แล้วก็เข้าไปคั่ว เข้าไปคั่วแล้วก็ไป มักเออเขาคือสิเฮ็ดอันนั้นนะเขาเขาสิเฮ็ดของหวานหั่นนะ เขากอจอหัวมันดีๆแล้ว เอาหัวมันออกคอดเอาทั้งในมันออก เอาท้องเอา เงินเอานั่นยัดเข้าไปเนอะเต็มพอดีเอาอัดกึบไป มัดอย่างดีบัด ไปฮอดเฮือนเจ้าจังไป พากินเด้อคันบ่ฮอดเฮือนแล้วเจ้าอย่าพากินเป็นอันขาดไปอันหนึ่งกินเป็นอันขาดต้องไปฮอดเฮือนซะก่อนจังเฮ็ดคันบ่เฮ็ดฮอดเฮือนแล้วบ่ได้ สั่งไว้เด็ดขาดเลย จักเฮือนอยู่ไสแล้วเจ้าของก็ได้บ่มีเฮือนเขาขอทานเนาะสมมุติกระตอกกระแตบอยู่ไสแล้วบ่รู้จักแล้ว พายไปแล้วบาดนี้ ขึ้นโคกสูงลงโคกต่ำไปแล้วบัดโธ่เมื่อยแล้วมันหิวข้าวโธ่ตายกูซั่นบ่หิวข้าว อยากกินข้าวได้บาดนี้โอ้ยจักจมจักเว้ามันสิเอามาตายแม่มันอยากบักอื้ออันนี้ก็ได้ บักฟักทองไว้จักสิเอามาเฮ็ดตีสังจังเอามาแบกมาหาม มีข้าวได้กินก็ไข่แน่ สิเอามักอันนี้มาหาแบกมาหาหามอุ้ยจะไม่ทุกข์มันยากอันไห้ก็ไห้ของดีกว่านี้ก็บ่ไข่แน่เพิ่นว่ามาไห้ของที่ซ้ำมักอื้อนี่เพิ่นว่าเอาแล้วก็ได้จมไปนำทางแล้วผมบัดนี้ไปฮอดอัน สองผัวเมียเขามาตัดฟืน เกียรติเขาอยู่มาตัดฟืน เขาก็เต็มเกียรแล้วล่ะเขาก็สิได้กลับแล้ว เต็มของเขาแล้วเขาสิกลับไปพ่อหลงห้อยหิวข้าวแห้งห้อยเจ้าเจ้ามีข้าวบ่จุนว่ามีโอ้ข่อยสิเอามักอื้อมาแลกแลกข้าว ให้ข่อยกินน้ำแน่นะฉันว่า บัดนี้เขาก็เบิ่งโอ้ข้าวก็บ่หลายได้ฉันว่าเขาเอามากินทุกข่อยก็สิเมื่อแล้ว เอามักอื้อแลกเอาบ่ฉันเออเอาก็เอาไปฮอดมักอื้อข่อยก็สิไปฮอดเฮือนทุกข่อยก็จะไปมันหากินเอาดอกบ่ยากคันเจ้าหิวหลายก็เอาก็เอาเขาว่า ก็เลยเอาหัวเข่าให้ หัวเข่าให้ กินเขาแหละบาดนี้เขาก็เอาอื้อขึ้นใส่เฮือนเนี่ยเกลียนเขาแล้วก็พากันเมื่อเขาก็ได้ เฮ้ยไปพาอื้อเขาก็ได้เป็นเศรษฐีจุนั้นก็ได้ เออมันมีได้สังแล้วมีแต่ข้างในหันมันไม่มักอื้อจะได้บาดนี้
อืม
อันนี้ไปไอ้เจ้านี่มันก็บ่งจักฟ้าจักหมอกยังละเซยอยู่แหละบาดนี้โอ้ยตาย อีกสองสามเดือนผ่านมาอีก กลับมาทางนี้อีนี่เราเห็นบัดนี้เพิ่นจำเมียเจ้าของบ่ได้เด้เพราะว่ามันงามดิ เออ มาบ่ได้โอ้ยตายกู เอาให้ดีๆแล้วมันยังบ่ฮู้จักที่จักแดนมันไปไส นั่นน่ะ มันคือโง่แท้แต่หัวกูมันคือโง่แท้ซั่นน่ะเอาให้ดีๆแล้วนั่นบอกโอ้ย เท่านี้จะฟ้าไปอีกเจ้าเจ้าเจ้าเห็นหยังอยู่นี่ โอ้ไปแล้วบ่ไปแล้วบัด บัดนี้เราก็เข้าไปแล้วก็ เอา ใบตองผงมาใหญ่ๆแล้วแล้วก็เอาเพชรเอาพลอยใส่แล้วก็ห่อมัดอย่างดี เออเขาให้กินพร้อมใส่น้ำพร้อม ใส่อย่างดีมัดอย่างดีแล้วก็ไว้ เจ้า อย่าสิเฝ้าไปเด้อจังว่า ไปเปิดก็กินฮอดเฮือนจังเปิดเด้อ เดี๋ยวจะไปเปิดจะกินหากินผู้ทั่วตัวทุกที่ผู้แดดได้บ่ได้เด้ เจ้าไปเปิดกินน้ำมูบ่ได้เด้ไปฮอดเฮือนซะก่อนจังเปิดกิน เออเอาเขากินอยากกินก็ได้ ถือไปแหละบาดนี้ โอ้ยถือหัวเขาหัวบางใหญ่ดิไม่ต้องกุงใหญ่สองสามสี่ห้าสั้นคนนี้ยังมัดยังดีเงินทองอยู่ทั้งในเต็ม โอ้ยกินเบิดซาดก็บ่บ่บ่เบิดคนคนธรรมดารู้จักกินหันรู้จักใส่หัน กาว่าให้มันพ้นรู้จักทุกข์ มันเป็นธรรมดาดิเพราะว่าตัวเองก็พ้นทุกข์แน่แล้ว หมดแล้ว พอเอาไปแล้วมีห่วยขึ้นสังสิแล้วข้ามไปแล้วมันมีไม้ลำเดียวอยู่หัน เขาข้ามไปข้ามมาอยู่ ลมสีห้อนยางไปเมื่อย้อนนอนไปไต่เลยไต่ขัวก็ไปไม้ ลำเดียวไปฮอดแล้วก็ ฟังทั้งนั้นก็บ่คักฟังทั้งนี้ก็บ่คักเพราะลมมาเย็นๆมีแห้ง แล้วก็ไปดังอยู่หั่นน่ะ ทั้งหัวน่ะไม้ลำเดียวใหญ่ๆมันสิใหญ่ๆไหนพอนั่งได้ มันสิไปกินข้าวอยู่หัน เป็นจะว่าหัน ไปแก้ห่อเขาแล้วบัดนี้เขามัดอย่างดีบ่แม่นมัดอย่างขี้ไล่ดิเขายันมันเหียดิ หาทองเงินทองมันเป็นของหาง่ายปานนี้ดิผู้ใดก็อยากได้เว้ย ว้าย แก้ที่ไหนก็บ่ออกแก้ที่ไหนดึงมันแห้งแล้วบัดนี้จับง่ายขึ้นมาแล้วบัดนี้ศูนย์ โอ้ยจับคืนนี่แห้งแล้วก็ห้วยตกปุ่มลงแล้วบ่ได้กินซ้ำลงมันไม่พื้นน่ะยังอยู่ได้ดีนี่ไปซอกมาหมดเด้อ <laughs> ยังอยู่ในห้วยได้ดีนี่มันไปไส <laughs> ท้องยังตกลงไปตุ้มโอ้ยก็เลยบ่ได้กินทั้งเขาได้ยังซะโอ้ยหิวต่อไปเองเลยบัดนี้โอ้ตายบุญบ่ฮอดบ่ฮอดแล้วได้ โอ้ยตาย จะได้สมบัติหมด บัดนี้ไปอีกสามสี่ห้าเดือนไปอีกบัดนี้ บังเอิญผ่านไปทั้งนี้อีกไปเห็นป้าตัวอีน่ะอันนี้เจ้าไปเห็นอะไรอีกว่า อันคอยเอาฮอดเขาเจ้ากินเจ้าไปกินอยู่ไส อันเอาบักอื้อให้เอาไปแลกเขาเขากินแล้ว คนตัดฟืนเขาไปแล้ว อันเอาห่อเขาไปกินบัดนี้ เอาอันนั้นบัดนี้ ไปกินอยู่น้ำสะพานมันตกน้ำบ่ได้กินซ้ำเนี่ยโอ้ยตายมันก็ปวดโอ้ยมันสุก ขาดทุกข์มันบ่ฮอนมีได้ สิแบบว่าหาง่ายง่ายง่ายเด้อ เออบ่ได้บ่ได้เลยบัดนี้โอ้ยตายเอาไม้เจ้าอยู่กันท่าเอาไม้แล้วมันมัดยำนี่ เจ้าเว้ยไปกินอันอันน้ำห่วยน้ำหองเป็นอันขาดที่มากินอยู่น้ำโพนบัดนี้ เออ เดี๋ยวสิไปหากินอยู่น้ำห้วยน้ำหองอย่างดีเฮ็ดจุ่มดีกินจุ่มดีอยู่สันว่าไปไปละบัดได้แล้วก็ไปอีกห่อให้อย่างดีไป ไปบ่อนน่ะก็บ่คักไปบ่อนนี่ก็บ่คักมันมาทางเทิงนี่บ่ มีก้อนหินผาสูงๆแน่ขึ้นไป มีต่อไม้ขึ้นไปทั้งอันเขาตัดแล้วดอก โว้ยขึ้นไปเทิงกันโว้ยบรรยากาศดีเห็นเป็นพระโทลมพัดเย็นโอ้ยกูเอาอยู่นี่ล่ะมันว่าเออไปนั่งกินอยู่ต่อไม้อันน้ำผาสูงๆหัน มันยังคัก พอไปนั่งแล้วก็เออเอากินเขาอยู่นี่ละ เปิดห่อเขาออกมาแล้วบัดนี้ โอ้เปิดออกห่อเขาออกมาแล้วโอ้ยได้จังเลยโอ้ยเปิดออกมา ห้วยขั้วขี้เปิดออกมาห้วยมีแต่ทองมีแต่ห้วยเพชรเต็มอยู่นั่นป้าโทษจังบัดนี้ ดีใจหลายขนาด โอ้ยมึงจะ เหลืองเจ้าของดีใจหลายลืมตัวครับเอิญ โดดคือว่ากูเป็นเศรษฐีแล้วห้วยเต้นคือเบิดกระโยงเบิดแห้งลงห้วยตีนพระราชขอนให้ลงไปก็ข้อซักตายเลยว่าได้ซ้ำ อันนั้นท่อกันยังอยู่ได้ตัวก็ได้ <laughs> ไปหาได้ยังตัวทั้งหลังนั่นนี่แหละดีบ่ดีนี่นะนั่นไม่เป็นนั่นสัตว์ขาดทุกข์มันสิว่าฮอนมีเสมอเหิงเออเอาให้ทั้งสามเทือก็บ่ได้ทั้งสามเทือ บุญกุศลบ่มี
อืม
ฉะนั้นบุญของไผของมันเด้อนี่เด้อผัวเฮ็ดกับผัวได้เมียเฮ็ดกับเมียได้เด้อเออของสิไปปันกันกินบ่ได้ไดเออถ้ามันอยู่นำกันนี่ห่วยบ่ได้ ของผัวบ่ได้ของเมียก็บ่ได้ เออมันก็ต้อง เป็นของไผของมันที่นั่นว่าบุญกุศลเคยสิได้นำกันรวมนำกัน ก็สิฮอดมีมันก็มีฮอดมันยามบ่มีโอ้ยฆ่ากันบ่ได้ คนบ่เคยทำบุญมาสิให้มีบ่อนกินหวยไม่มีของทิพย์มากินโอ้ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้มีเลยฉะนั้นผัวกับเมียก็ เขาคือคือป๋ากันผัวป๋ากันยังไงเขาอยู่กันบ่ได้ พอป๋ากันแล้วผัวคือรวยเมียคือรวยอย่างเถียงนะเถียงนะพอบุญกุศลมันเป็นจังซั่นเขาเคยเฮ็ดมาเขาเคยเฮ็ดมามื้อนี้บ่มีเมียมีแต่ผัวห่วยเขาก็ได้คือกันเขาได้ผัวเขาได้บุญหลาย บ่ได้ตั้งใจเด้อวันนี้เด้ออ้าวทำในกันละพร ยะถาวลิวหาปุลาปาลิปุเรนติ สาคลังเอวเมวะโตดินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังกิปเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนาลโสยะธามณิโชติระโส ยะถา